ร้านคาเฟ่อะไรไม่รู้
ปลาหมึกคาทาโกะใช่ไหมปลาหมึกทาโกะ
ลองดูน้ำจิ้มแม่แล้ว
มาหำละ ข้างบ้านมาหำละ
มามามาแล้วจะได้กินวันนี้
วันนี้ยังกินเจ้าปีฟาง
ไม่อยากค่ะพ่อ มาล่า มาล่า
มาล่า มาล่า
แต่ตอนนี้ปิ้งปลาหมึกอยู่
มาล่า ตอนนี้ตอนนี้กำลังปิ้งปลาหมึกอยู่ หมึกอย่างก็
หมึกทาโกะ
หมึกทาโกะ ห้าแปดห้านะคะงวดนี้พรุ่งนี้
ไออย่างห้าไปนะ
ก็ปลาหมึกนี่ไง
ราคาเหรอ
ปอซื้อมาเก้าขีดปลายห้าแปดห้า ต้องใช้เวลาปิ้งเหมือนกันนี่พี่ฟาง
อันนี้ไม่รู้อ่ะต้องกับพ่อ
พ่อก็ไม่เคยกิน
กินแล้วไอ้ตะวัน
ไม่เอานี่ไก่
ไก่
เห็ด
เนี่ย
กุ้ง อันนี้อย่างเนื้อ ลูกจิ้น อันนี้เป็นห้อมอย่างเหรอ
เห็ดเข็มทองพันเบคอน
เห็ดเข็มทองพัน คุณนี่คุณหมอจะกลับไปเรียนหนังสือละ
ใช่
คุณหมอ นักศึกษาแพทย์
ข้าวโพด
อันนี้น้ำจิ้ม
ไอ
ปะ
ซอสหม่าล่าเอาไว้
อ๋ออันนี้ซอสซอสหม่าล่า
ทา เอาไว้ทา
เอาไว้ทา ทาที่จะปิ้งเนี่ยเหรอ
จะ
อ๋อ มีเห็ดมีพริก
เนี่ยหล่นหัวแล้วงานเลย
อันนี้เป็นห้อมอย่างนี้มะละ เขียวๆดิ
กระเจี๊ยบ
เอากระเจี๊ยบ
แม่เนาะ กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
ไม่ใช่มะระกระเจี๊ยบ
มาละพุ่นมาละอยู่ในบ้านพุ่น
อ๋อ โอ้ยวันนี้น้องฟางนักศึกษาแพทย์ปิ้งเองเลยนะเจ้าดูทานหนังปิ้ง สวยงามมาก โอ้ เหมือนมันกำลังจ้องมองเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปกินแม่ทิพย์แล้วโอ้ยล้ำเหมือนล้ำว่าอร่อย ต้องไหวนะ เดี๋ยวต้องกินด้วยนะเจ้าของคลิปประทางทายประวันกินเลย
ยาอีจะสวยป่ะ
กำลังไปหั่นก้นมันนะ
มันซุก โอ้
จิ้มเลยเหรอ
เป็นไงครับพี่ฟางไม่เห็น
ไม่เหลือมาก
เห็นปะลูกอะ
เลย
อืม
คือว่าซุกเลย
เอาลูก
เอาไหมเอา
มันนึ่ง
สุกแล้ว
ไหมเอาไหม
แล้วมันนึ่งแล้ว
นึ่งแล้วแล้วก็ต้มแล้วนึ่งแล้ว
อ๋อ
มันก็ป้อกับมันจะแห้งกันไปก็
เธอจิ้มน้ำจิ้มได้สิบุตร
โอ้ มันจะแห้งมันไป
แห้ง
เป็นไง
เอาประวันจิ้มเขา เฮ้ย
สุกแล้วปลาหมึกทาโกะ หั่นหั่น
อืม
หั่น
ผมดูสิ
แม่กุ้งชิมมั้ยแม่กุ้งชิมมั้ยอะไรมั้ย เป็นไง
เฮ้ยยืนดูข้าวโพด
ไหน
มันต้องกินจะอี
เนี่ยเดี๋ยวถ้านี่ก็ทาทาได้เลย นี่คือเขา ว้าว
เป็นไง
อร่อย
เออนี่เป็นไง
อร่อย
ของแม่หิมท้ากะแม่ไหนพอ
อร่อย
ฮะ
ของแม่ท้าก็
นุ่มๆเหนียวเหนียวนุ่นนุ่น
เออเฮ็ดแบบเอฟราคาให้แม่ตัวเอง
ยุนยุนรู้จักยุนยุนอ่ะลองดู
เอาเดี๋ยวไปปิ้ง
ยุนยุนคือจะไง
ไปปิ้ง เผื่อไว้คนหา
เหนียวเหนียวยุนยุน
กุ้งบางอย่างกับตกไง
ยุนยุนคืออะไรอ่ะ
เอ้ยนุ่มนึบ
ทา
นุ่ม
อ่ะ
บางอย่าง
นึบ อะไร
อ่ะน้องเฟรมชิม
ชิมเลยลูก ปลาชิมเลย
อย่าเดินหนีสิครับ อย่าเดินหนีสิครับเป็นไงเป็นไง
อร่อย
อร่อย
อาหารชิ้นนี้
พูดคำเดียวว่าอร่อย ป้าเจ้ามากินนะ
ผมวันไทยขนาดนั้นผมกล้ากิน
เอาของกินเลย
ปากก็ได้
ปลาใส่จานด้วยป่ะ
ผมจะน้ำปลา เอาเลย
ข้าวโพด
ตอนปิ้ง
ไปพ่อ
เราต้องมันมันทา ทาซอสมามา
จุ้งไหมแม่กินจุ้ง
มาล่า
ฮะ
แม่กินจุ้งไหม เรายังไม่กิน
แม่กุ้งบ่ชอบมาล่า เลยบ่ท้า
มันเผ็ดไปได้
เผ็ดมันก็กินเผ็ด
อ๋อกินเผ็ดบ่ได้ยังน้องริว
มาน้อง
แสบท้องแสบคอ
เขาก็กินไปเลยปลากินไปเลย ปลาวันก็บอกกินน้องดิว
อืมกลิ่นหอมขึ้นมาเลยอะ
เอาละ เอาปลาเราเสียบไปปิ้งให้มันหอมๆครับจะรอบอก
หอม
เสียบเสียบไม่ปิ้งหอมครับบอก
หอมมาลาอีกอะมาล่ามาลา
มาหมาล่าหมาล่า
หอมหอมพี่ฟัง หอมมากอะ ลูกลูกลูกบ่าวชอบกินเนื้อ
อืม เอา เอาเอาลงต่ำหน่อยก็ได้ลมมันสูงลงไป อืม โอ้ยหอน นี่มัน
หอมหอมเอามาเสียบปิ้งกะมี่
จะปิ้งกำร้องพอกัน
ลองพอหลายๆอย่าง โอ้ มึกหายไปกึ่งตัวละ หายไปกึ่งตัวละ
เดี๋ยวใส่ลูกชิ้น
พนักงานปัดแมงวัน
เป็นดีใจใช่ไหมพรุ่งนี้มีคนจะไปละ
ดีใจห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ได้ยึดห้องได้ยึดห้องแล้ว
เพราะว่า ได้ยินห้องกับไม่ได้นวด
ใช่
อ๋ออย่างละครึ่ง ดีใจอย่างละครึ่ง
แก้มพี่ใช่ปะ
อ๋อปลาหมึกนี่ท้าอันนี้
เออตาก็อยากกิน
เออรองเท้าเหรอ
รองเท้าก็ได้ลูกเดี๋ยวปล่อยเสียบข้างใน
ซุปไปสามอย่างอะ เออสี่อย่างถึงปลาหมึก กว่าจะได้
ใช่
อ๋อ พี่ฟางก็ทำหน้าที่ปิ้งไป
อืมเดี๋ยว
สามคนก็
กินไป
นั่งกินไป ใช้แรงงานคุณหมอนี่ อันนี้ คุณหมอก็ปิ้งไป
เจ้า
ปิ้งไปเลยๆจนหมด คนกินก็กินไป
ใช่ใช่
คนกินก็กินไป อันนั้นกินยังนะ
กินสามชั้นคนหอมกินได้
อืม พี่ฟางกินอะไรพี่ฟาง
ไม่หอม เนื้อ โอ้
โอ้ย กินเนื้อด้วยเหรอ
แม่ไม่กินเนื้อ
เนื้ออะไร เนื้อควาย
เนื้อวัวเนื้อวัว
เนื้อวัว
เนื้อวัว วากิวหรือเปล่า
ตอนนี้ ปลาหมึก เรือแฮม ไม่ครึ่งแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เหลือไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เศษเศษหนึ่งส่วนสาม เหลือไปนิดเดียว โอ้ย ครอบครัวสุขสันต์ นั่งเล่นมือถือไปกินมาล่า มา
อืม
มาละ มาล่าไป
อ่ะอ่ะ